สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานย่ำค่ำนะครับ เอาตัว 140 นะครับ มา เขาเรียกอะไรใส่แคมนะครับ ก็คาดว่าหลายๆคนนะครับ อยากเห็นตัวนี้วิ่งนะครับ 104 ยกจากหัวลากลงมา แล้วก็จะเอาอีม่วง turn เอาอีม่วงลงอีม่วง turn หัวลาก หลังที่ใช้งานมาหนักก็อีม่วง ก็จะปลดระวางนะครับ เอาไว้ดูดน้ำแล้วก็ลากข้าวลากอะไร มันจะคล่องตัวกว่านะครับ อันนี้ก็รถช่างเจนะครับ รถช่างอึ่งวันนี้มาทำล้อเหล็กครับล้อเหล็กแตกที่วิ่งเมื่อตอนกลางวันนี้
เจอช่างออฟเข้าไปเรียบร้อยเลย
ล้อเหล็กวงแตกนะฮะ ก็หลายๆคนนะถามมาว่าอยากเมื่อไรจะใส่แคมของออสสักทีนะออสวีรนาม ก็ซื้อมาสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ราคา 3,000 นะครับ 3,200 นี่ครับ จนสนิมกินละ ยังไม่ได้มีเวลาใส่เลย วันนี้ได้ใส่แน่นะฮะของออสวีรนามนะครับ ก็ทุกคนอยากเห็นว่าแคมตัวนี้วิ่งขนาดไหนเขาแคมตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าฟาส9นะครับ จะไวกว่าฟาส8หน่อยนะก็อยู่ที่อู่ทีมงานย่ำค่ำเหมือนเดิมนะครับ อะไรเยอะครับ อะไรเครื่องเลยมองเลยไม้ก็ทีมงานย่ำค่ำเป็นรับจ้างทุกอย่างครับเข็นข้าวมั่ง ตัดไม้หน้าแล้งก็ตัดไม้ยุคาขายนะครับ รับซื้อราคาดี แล้วก็นี่ครับรถรองข้าว ช่วงนี้ก็จะเป็นยำเทือกกันนะเพิ่งจะขึ้นมากันสักพักใหญ่ๆก่อนมืดก็เรียกน้ำจิ้มฮะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะถอดเอาลูกสูบไปหลบวาล์วแต่ยังเป็นวาล์วเดิมอยู่นะ เพราะว่าทุนน้อยครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็สงสารม่วงนะครับ ม่วงมันวิ่งตามเขาไม่ทันละก็เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ทีมงานย่ำค่ำ